Good morning, students. How are you? อ่าอ่าวันนี้นะคะเราจะได้เรียนเรื่องเกี่ยวกับคำนามเอกพจน์และคำนามพหูพจน์นะคะเราจะไม่เสียเวลานะคะ เชื่อทำหลายสไลด์มากเลย สไลด์ยิบย่อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มเรียนกันเลยค่ะอ่าเราค่อยๆไปพร้อมกันนะคะคำนามเอกพจน์ก็หมายถึงคำนามที่มันมีอะไรคะเป็นจำเอ่อเป็นคำนามนับได้ที่มีจำนวนเพียงหนึ่งเดียวนะคะ เพราะเอกพจน์มันบอกอยู่แล้วว่ามีแค่หนึ่งเอกแปลว่าหนึ่งนะคะ เอกพจน์หมายถึงมีเพียงหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันค่ะว่าเชิ้ตหนึ่งตัวเราจะเรียกว่าอะไรอ่า a shirt ใช่ไหมต่อไป a banana นะคะให้เราสังเกตนะคะอ่า an eraser แล้วก็ an octopus นี่เป็นต้นนะคะ ให้พวกเราสังเกตว่าคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะโดยปกติเนี่ย เวลามันมีเพียงหนึ่งอย่างเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าเขาใส่แค่ a เห็นไหมคะ แต่พอมันเป็นคำขึ้นต้นด้วยสระค่ะ สระในภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า ตัวนะคะ A E I O U นะคะถ้าคำศัพท์คำใดคำนามคำใดที่ขึ้นต้นด้วยสระ เราจะไม่เราไม่ไม่ใช้ a ในเป็นคำนำหน้านามนะคะ เราจะใช้ an แทนนะคะนะคะให้พวกเราสังเกตด้วยนะคะอ่ะไปดู ทีนี้ไปดูคำนามพหูพจน์คำนามพหูพจน์ก็คือคำนามที่มีจำนวนเอ่อเป็นคำนามนับได้ที่มีจำนวนมากกว่าหนึ่งก็คือมีตั้งแต่สองหรือมากกว่าสองขึ้นไปนะคะอ่ะเพราะว่าอย่างเมื่อกี้เราบอกเชื่อยกตัวอย่างว่าเสื้อเชิ้ตหนึ่งตัวเราจะเรียก a shirt ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเสื้อเชิ้ตสองตัวเราก็จะเรียกว่า two shirts พอมันมีมากกว่าหนึ่งคำว่าเชิ้ตมันก็เลยต้องเติม s แบบนี้นะคะะไปดู banana a banana พอมันมีสามผล เราจะใช้อะไรคะ three bananas เราก็จะเติม s ให้คำว่า banana นะคะต่อไปค่ะ เราไปดูคำว่า watch นะคะwatch ถ้ามันมีแค่อันเดียวเราก็เรียกว่า a watch แต่เวลาเติมเห็นไหมคะ เมื่อกี้นี้ที่ผ่านมาเราเติมแค่ s เฉยๆใช่ไหมแต่ให้เราสังเกตนะคะว่าอันนี้ไม่ได้เติม s อย่างเดียวแล้ว เราจะเติม es เดี๋ยวเชอจะบอกค่ะว่าทำไมมันถึงเติม es นะคะะไปดูทีละตัวก่อน a rabbit อันนี้กระต่ายนะคะถ้ามีตัวเดียวก็จะมีก็จะใช้คำว่า a rabbit แต่ถ้ามีหลายตัวก็จะเป็น three rabbits ก็จะเติม s ปกตินะคะไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวเราได้รู้ค่ะว่าเมื่อไหร่จะเติม s เมื่อไหร่จะเติม es นะคะอ่า bus ไปดูค่ะ bus เติม s หรือ es ให้ทาย es ค่ะนะคะคำนามนะคะเราที่เราสามารถนับได้เมื่อมันมีจำนวนเพิ่มขึ้น เราสามารถเติม s ต่อท้ายได้เลยนะคะ เช่น a pencil เมื่อมันมีอันเดียวนะคะ พอมันจะมีจำนวนเพิ่มขึ้น เราจะเขียนคำว่า pencil โดยเติม s นะคะ ดูตามตัวอย่างได้เลยค่ะ อย่างเช่น I have a pencil ฉันมีดินสอแค่หนึ่งแท่งเนี่ยนะคะ แต่พอเรามีมากกว่าหนึ่งแท่งเนี่ย เราก็จะบอกว่า I have three pencil โดยเติม s ลงไป ก็จะมีสามแท่งนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้ไปดู a kitten มีลูกแมวนะคะ ลูกแมว kitten แปลว่าลูกแมว พอมันมีมากกว่าหนึ่งตัวเราก็จะเติม s เห็นไหมคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ เราไม่ได้ใช้ประธานเป็นประโยค อันนี้เราใช้ relative pronoun โดยใช้ there is there are นะคะ เราจะใช้ there is ก็ต่อเมื่อมันมีแค่หนึ่งสิ่งหนึ่งตัวหนึ่งอย่างนะคะ เราใช้ there are ก็ต่อเมื่อมันมีจำนวนมากกว่าหนึ่งอันนี้มีสี่แล้ว เห็นไหมคะ เมื่อมันมีสี่ตัวเราก็เติม s นะคะ เห็นไหมคะ ให้สังเกตตรงนี้ด้วยนะ ให้ดูด้วยนะคะ อันนี้โครงสร้างประโยคที่มีประธานของประโยคเป็นคำสรรพนาม แต่อันนี้เป็น relative pronoun นะคะ relative pronoun ก็คือคำนามที่เราไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นอะไรเป็นต้นนะคะ เลยนะคะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือคำนามที่เราจะเติม es มาดูข้อสังเกตกันค่ะ เขาบอกว่าเราจะเติม es ก็ต่อเมื่อคำเหล่านั้นนะคะ ลงท้ายด้วย s double s c h s h o x แล้วก็ z หรือ z นะคะนะคะคำเหล่านี้ถ้ามันลงท้ายด้วยแบบนี้ค่ะ อย่างเช่นคำว่า sandwich เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นลงท้ายด้วย ch ใช่ไหมเราก็จะต้องเติมอะไรคะ ห้ามเติม s เฉยๆนะคะ ต้องเติม es เมื่อมันมีจำนวนมากกว่าหนึ่งเห็นไหมคะ เมื่อมันมีจำนวนมากกว่าหนึ่งนะคะ อันนี้ตัวอย่างนะคะ mangoes เมื่อกี้เชอบอกแล้วว่าถ้ามันลงท้ายด้วย o ก็สามารถเติม es ได้นะคะ ไปดูกันค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็น two mangoes dish อันนี้ลงท้ายด้วย o อันนี้ลงท้ายด้วย sh อยู่ในเงื่อนไขนะคะ อย่างเช่นอันนี้มีสามจานก็จะเป็น three dishes เวลาอ่านก็จะเป็น three dishes อันนี้ก็อ่านว่า two mangoes นะคะ ไม่ใช่ mango s นะคะ ไม่เอานะคะ mangoes แต่นี้เวลามันมีเสียงชะเสียงท้ายเนี่ย มันเป็นมันเป็นเสียงแบบ เอ่อเขาเรียกว่า voice นะคะ เพราะฉะนั้นเสียงที่ออกมันก็เลยต้องเป็น dishes นะคะอ่าต่อไป wash อันนี้ก็ลงท้ายด้วยอะไรคะอ่า ch เพราะฉะนั้นต้องเติม es นะคะ bus ลงท้ายด้วย s เห็นไหมคะ ก็ต้องเติมด้วย es เมื่อกี้ dish ยกตัวอย่างไปแล้ว ลงท้ายด้วย sh ก็ต้องเติม es นะคะ mangoes ลงท้ายด้วย o ก็ต้องเติม es อ่ะทีนี้ไปดูข้อสังเกตค่ะ อ่าคำเหล่านี้ค่ะคำว่า piano photo video zoo คำเหล่านี้นะคะ สังเกตอันนี้เป็นอันคำยกเว้นนะคะ สามารถเติม s ได้เลยไม่ต้องเติม es นะคะ อันนี้เชื่ออธิบายไว้นะคะ อย่างอันนี้เขายกบอกว่าเขายกตัวอย่างว่า ผมชอบเล่นเปียโนชอบถ่ายรูปเอ่อชอบถ่ายวิดีโอชอบไปสวนสัตว์อ๋อมีอีกคำหนึ่งคำว่าฮิปโปด้วยนะคะฮิปโปก็ลงท้ายด้วย o แต่ไม่เติม es นะคะ เป็นข้อยกเว้นนะ เป็นข้อยกเว้นว่าไม่เติม es นอกนั้นที่มี o ให้เติม es นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะคำเหล่านี้ไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขก่อนหน้านะคะ o ก่อนหน้าคือให้เติม es ใช่ไหมแต่คำเหล่านี้เป็นคำยกเว้นนะคะ ให้สามารถเติม s ได้เลยนะคะนะคะ แบบนี้คือถูกต้องหมดนะคะเอาละค่ะ อันนี้เป็นเอ่อเป็นคำที่ลงคำที่ลงท้ายด้วย y นะคะ ที่มีพยัญชนะแล้วก็ลงท้ายด้วย y อย่างเช่นเอ่อ dy ly อย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นพยัญชนะที่ลงท้ายด้วยสระ y แบบนี้นะคะ เวลาจะเติมเอ่อเวลาจะเติม es ต้องเปลี่ยน y นะคะ เป็น i แล้วค่อยเติม es นะคะ มันมี y หลายอย่างที่พวกเราต้องสังเกตนะคะ อันนี้คำที่ลงท้ายด้วย y แต่ว่ามีพยัญชนะนำหน้านะคะ มันจะมี y ที่ลงท้ายด้วยสระด้วยนะคะ อันนี้เป็นพยัญชนะนำหน้านะคะ เวลาเติมต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วค่อยเติม es y ที่ข้างหน้า y เป็นสระก่อนนะคะ อย่างเช่น toy เห็นไหมคะ y ตัวนี้มีสระนำหน้า เพราะฉะนั้นเวลาจะเติม es เอ่อ เวลาเติม s สามารถเติมได้เลย ไม่ต้องเปลี่ยนเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะคะให้แบบนี้นะคะ งงไหมคะ เนื่องจากว่าคำที่นำหน้าตัว y มันเป็นสระค่ะ ให้พวกเราจำไว้เสมอว่าสระในภาษาอังกฤษมี ห้า ตัว a e i o u นะคะคำก่อนหน้านี้ที่เป็น y มันจะเป็น dy ty ly อย่างเงี้ยค่ะ พวกนั้นจะต้องเปลี่ยน y เป็น i แต่อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะคะ สามารถเติม s ได้เลยนะคะ เพราะว่าข้างหน้าของ y มันเป็นสระ เนี่ย อันนี้คือกฎที่เราจะต้องจำนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะเติม เอ่อ เวลาเราจะเติมเราจะเติม s หรือ as เราจะต้องรู้ด้วยนะคะ รู้หลักการของมันนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้คำศัพท์คำนามพหูพจน์ที่ลงท้ายด้วย f หรือ fe นะคะ ให้เปลี่ยน f หรือ fe เนี่ยเป็น v ก่อนแล้วค่อยเติม es นะคะ อย่างเช่นคำว่า knife เห็นไหมคะ ลงท้ายด้วย fe leaf ที่แปลว่าใบไม้นะคะ ก็เป็น f อย่างนี้นะคะ ต้องเปลี่ยนเมื่อมันมีจำนวนมากกว่าหนึ่งอย่างเช่นมีดสามอันนะคะ ก็ต้องเปลี่ยน fe เป็น v ก่อนเห็นไหมคะ แล้วค่อยเติม es knife เปลี่ยน f เป็น v ก่อน แล้วค่อยเติม es อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อ่า ต่อไปค่ะคำว่า thief นะคะ ก็เหมือนกัน ก็เปลี่ยนเป็น thief ก็เปลี่ยนอะไรคะ เปลี่ยน f เป็น v ก่อน แล้วค่อยเติม es นะคะ นี้ก็เช่นเดียวกัน เงื่อนไขเดียวกันนะคะ เปลี่ยน f เป็น v ก่อน แล้วค่อยเติม es นะคะ แต่อันนี้นะคะเราสามารถเติมได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ scarf จะสามารถเติม s ได้ด้วยนะคะ อันนี้อันนี้เป็นข้อยกเว้นนะคะ scarf ที่แปลว่าผ้าพันคอสามารถทำได้ทั้งสองแบบก็คือไม่เปลี่ยนก็ได้เติม s ได้เลย หรือเปลี่ยนก็ได้แล้วก็เติม es นะคะเนี่ยมันได้ทั้งสองแบบ อันนี้เป็นข้อยกเว้นนะคะจำแค่นี้พอเธอไม่อยากอธิบายมากเดี๋ยวมันจะเสียเวลาพวกเรานะคะ อันนี้ shelf ที่แปลว่าชั้นวางนะคะ ก็ต้องเปลี่ยน f เป็น v ก่อนแล้วค่อยเติม es นะคะ อ่าต่อไปนะคะคำนามที่เปลี่ยนรูปอันนี้เราเรียกว่าเออเขาเรียกว่า irregular เนาะ irregular ก็คือเปลี่ยนรูปไปเลยนะคะ อย่างเช่นถ้าผู้ชายมีคนเดียว ก็จะเป็น a man แต่พอมีผู้ชายหลายคน three men นะคะ สมมุติมีสามคน ผู้ชายสามคน เปลี่ยน a เป็น e นะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ผู้หญิงก็เช่นกันค่ะ เปลี่ยน a เป็น e นะคะ ถ้ามีผู้หญิงสามคนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน อันนี้เปลี่ยนรูปไม่เติม s หรืออ่าอย่างเช่นคำว่า ox นอกจากสังเกตคำนำหน้านามแล้ว เพราะว่าคำนำหน้านามมันนำหน้าคำที่ขึ้นต้นด้วยสระใช่ไหมคะ เปลี่ยนจาก a เป็น an ต้องมาสังเกตคำพหูพจน์ด้วยค่ะ ตอนมันมีแค่ตัวเดียวนะคะ เราเรียกมันว่า ox แต่ถ้าเกิดมันมีสามตัว มันจะเปลี่ยนเป็น oxen นะคะ มันจะไม่เติม s นะพวกเรานะ ห้ามเติม s เด็ดขาดนะคะ มันมีหลายตัวต้องเป็น oxen นะคะ mouse นะคะคำว่า mouse มีหนูหนึ่งตัวใช่ไหม แต่มันมีหลายตัวค่ะ ก็จะต้องเปลี่ยนเป็น mice ไม่ใช่ mouse เติม s นะคะ ไม่เอานะคะ ไม่เติมนะคะ อันนี้ three mice อย่างนี้เป็นต้นนะคะ goose นะคะ อันนี้ยากกว่า อันนี้ต้องจำเยอะมากนะคะ มันเปลี่ยนรูปไปเลย เปลี่ยนจาก double O เป็น double E นะคะ เดี๋ยวมันจะมีอีกนะคะที่สะกดด้วย double O แต่ว่าเวลาเปลี่ยนเป็นพหูพจน์จะเป็น double E ไม่เติม s นะคะ ห้ามเติม s เด็ดขาดนะคะ มันมีหลายตัวก็จะต้องเติมเอ่อไม่เติมค่ะ เปลี่ยนรูปไปเลยนะคะ อ่าใช่ใช่ อันนี้ก็เป็น double O เงื่อนไขเดียวกับ goose เมื่อกี้เนี้ยค่ะ พอเปลี่ยนมีหลายตัวก็เป็น geese tooth เนี่ยฟันซี่เดียวก็เรียกว่า a tooth พอมีฟันหลายซี่นะคะ ก็เป็น teeth นะคะ อันนี้เชื่อไม่ใส่จำนวนนะ สมมุติเราพูดสามอันนะมีมากกว่าหนึ่งเราใช้ teeth หมดนะคะอ่าต่อไป foot เห็นไหมเงื่อนไขเดียวกันค่ะ double O ก็เปลี่ยนเป็น double E ห้ามเติม เหล่านี้ห้ามเติม s เด็ดขาดห้ามเติมนะคะ มีเท้าสิบนิ้วอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสองเท้าสิบนิ้วตั้งแต่สองขึ้นไปนะคะ ใช้ feet หมดเลยนะคะอ่าอันนี้อะชายเด็กคนเดียวอย่างนี้นะคะ ก็เปลี่ยนเป็น children อันนี้ยากมากนะคะ ต้องจำอย่างเดียวเลย ต้องใช้หลักการจำอย่างเดียวเลยนี้มีเด็กสามคนนะคะ ใช้หลักการอ่าต่อไปมีบางอย่างที่ไม่ว่าจะเป็นมีตัวเดียวหรือมีหลายตัวแต่ไม่เปลี่ยนรูปเลยคงรูปนั้นไว้นะคะ อย่างเช่นคำว่า fish นะคะคำว่า sheep คำว่า deer เนี่ยไม่เปลี่ยนรูปนะคะ จะมีกี่ตัวก็เป็น fish นะคะ sheep เห็นไหมคะ แล้วก็ deer แต่นะคะมันยังมีข้อสังเกตอีกนะคะ ข้อสังเกตอีกอย่างเช่นคำว่า fish นะคะ ถ้ามันเป็นสายพันธุ์เดียวกัน จะมีกี่ตัวก็ยังคงรูปเดิม แต่ถ้ามันมีหลายสายพันธุ์นะคะ เราจะต้องเติม es ค่ะ อย่างเช่นในปลาหนึ่งฝูงเนี่ยมันมีทั้งปลาฉลาม เอ่อ มีปลาวาฬเงี้ยนะคะ มันก็มีตั้งแต่สองพันขึ้นไปใช่ไหม เราต้องใช้คำว่า fishes แต่ถ้าเกิดเป็นพันธุ์เดียวกันแบบนี้ค่ะ ตามรูปก็คือปลาชนิดเดียวกันเนี้ยค่ะ ห้ามเติมนะคะ ห้ามเติม จะมีหลายตัวก็ห้ามเติมนะคะ อันนี้เป็นหลักนะ พวกเราต้องจำนะคะ เชอก็เพิ่งจะมารู้ตอนโตเหมือนกันค่ะ เมื่อก่อนพอจำจำหลักแค่ว่าอ้อไอ้สามตัวนี้จะมีกี่ตัวก็ไม่เติม s นะ ไม่เติม sh นะ ไม่เติม es นะ แต่พออะไรวะ พอโตขึ้นมาเพิ่งรู้ เพราะเชื่อไปเจอในหนังสือการ์ตูนนิทานเล่มหนึ่งเขาใช้คำว่า fishes เชื่อก็โอ้โหประนามเลย บอกว่าหนังสือเล่มนั้นพิมพ์ผิดพิมพ์ผิด แล้วก็เพิ่งจะมากระจ่าง เพราะคุณครูอธิบายอาจารย์ในมหาวิทยาลัยระบายเอ่ออธิบายเชื่อว่าถ้ามันเป็นสายพันธุ์เดียวกันนะคะ เราจะไม่เติม s ไม่ว่ามันจะมีกี่ตัว แต่ถ้าเกิดมันมีหลายสายพันธุ์จะต้องเติมค่ะนะคะ แต่แกะมีสายพันธุ์เดียวเนาะไม่ได้มีหลายสายพันธุ์นะคะเอาต่อ อันนี้คำนามที่อยู่ในรูปพหูพจน์เสมออะไรคะ แว่นค่ะ แว่นตานะคะ glasses เพราะถ้าเกิดเราเป็น glass เฉยๆที่ไม่เติม es จะแปลว่าแก้วนะคะ แต่เมื่อเราเติม glasses จะแปลว่าแว่น ซึ่งมันสามารถแปลได้ว่าแก้วหลายใบก็ได้นะคะ pants อย่างนี้นะคะทำไมถึงมีทำไม pants ถึงเป็นแบบนี้ เพราะมันมีสองขาค่ะ มีสองขา แว่นก็มีสองขากรรไกรก็เช่นกันค่ะ ก็มีสองขานะคะ มีสองขาเหมือนกันนะคะ jeans ยีนแน่นอนมีสองขา เพราะมันก็คือ pants ชนิดหนึ่งเนาะ goggles goggles ก็คือแว่นชนิดหนึ่งก็จะมีสองลูกตานี่นะคะ ก็ต้องเติมเป็นรูปพหูพจน์ตรงนะคะเด็กๆ โดยสรุปแล้วนะคะ ให้พวกเราจำไว้เสมอว่าคำนามทั่วไปสามารถเติม s ต่อท้ายได้เลยนะคะคำนามทั่วๆไปเลยนะ ส่วนใหญ่นะคะสองคำนามที่ลงท้ายด้วย s s นะคะ double s c h s h O อันนี้สำคัญสุดนะคะ O ชื่อให้สองเส้นเลย X Z หรือ Z นะคะ สามารถเติม es ได้เลยนะคะ O ที่เชอร์บอกให้สังเกตนี่นะคะ พวกนี้เติม es ใช่ไหมคะ แต่ O มันจะมีทั้งเติม s แล้วก็ es นะคะ ให้สังเกตว่าถ้า O ตัวนั้นน่ะ มันมันยังไงคะ มันโดยทั่วไปก็เติมเติม es นะคะ แต่ว่ามันจะมีคำยกเว้นอยู่ห้าคำที่เชอร์บอกค่ะ เปียโน ฮิปโป อย่างเงี้ย เป็นต้นนะคะ ห้าคำนะคะที่เชอร์ยกเว้นนะคะ อันนั้นเติม s ได้เลยนะคะ toy อย่างเงี้ยค่ะ เติม s ได้เลย อ่ะต่อไปนะคะคำนามประเภทที่สามก็คำนามเอ่อคำนามพหูพจน์ประเภทที่สามที่มีพยัญชนะลงท้ายด้วย y ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม es จะสังเกตว่าเชิญเน้นขีดเส้นใต้คำที่มีพยัญชนะเอ่อคำนามที่มีพยัญชนะแล้วก็ลงท้ายด้วย y นะคะ ก็คือหน้า y เป็นตัวพยัญชนะนั่นเอง ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วค่อยเติม es แต่ถ้าเกิดคำนามคำนั้นไม่ได้ลงเอ่อไม่ได้มีพยัญชนะเอ่อไม่ได้มีพยัญชนะหน้า y อย่างเช่น อย่างคำว่า toy เงี้ยลงท้ายเอ่อเป็น oy เงี้ยอันนั้นต้องเติม s เลยนะคะ เติม s ไม่ใช่เติม es นะคะอ่าอันนี้ต้องจำไปนะคะสี่นะคะคำนามที่ลงท้ายด้วย f แล้วก็ fe นะคะ ต้องเปลี่ยน f และ fe เป็น v ก่อนนะคะ แล้วค่อยเติม es แต่เราจะสังเกตเห็นคำหนึ่งก็คือคำว่า scarf นะคะ scarf จะเติม s เลยตอนที่มันมี f อยู่ก็ได้นะคะ เป็นคำเดียวนะคะไม่ต้องเปลี่ยนเป็น v ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็น v ต้องเติม es นะคะ ถ้าไม่เปลี่ยนเป็น v ก็สามารถเติม s ที่ f ได้เลยนะคะ ไม่ผิดนะคะ เฉพาะคำว่า scarf นะคะ ต่อไปคำที่ห้าคำนามที่เปลี่ยนรูปที่เชอร์บอกว่ามันเป็น irregular ค่ะ คำนามที่เปลี่ยนรูปก็อย่างเช่นคำว่าฟัน teeth เมื่อเปลี่ยนรูปก็เป็น tooth นะคะ goose เป็น geese นะคะ แล้วก็อะไรอีกอะเอ่อ foot เป็น feet อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะอ่าแล้วก็อันสุดท้ายคำนามที่คงรูปเสมอเป็นพหูพจน์เสมอนะคะ ก็คือคำว่าอะไรคะ แว่นตาใช่ไหม ใช่ไหมคำว่าแว่นตาอันนั้นเป็นรูปพหูพจน์เสมอก็คือเป็น s เสมอ ต้องเติม s เสมอกับคำที่ไม่เปลี่ยนรูปเลยไม่ว่าจะเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์อย่างเช่นคำว่า fish คำว่า sheep นะคะ พวกนั้นแล้วก็อ้ออีกคำหนึ่ง deer นะคะสามคำนี้นะคะ จะมีกี่ตัวก็ไม่เติม s นะคะ กับอีกอันหนึ่งต้องเป็นเติม s เสมอนะคะ ถ้าถ้าไม่เติม s จะมีความหมายเปลี่ยนไปทันทีอย่างเช่นคำว่า glass นะคะ ก็ต้องเติม es เพื่อให้มันกลายเป็นแว่นนะคะ ถ้าเกิดเราไม่เติม es มันก็จะไม่แปลว่าแว่น จะแปลว่าแก้วนะคะ pants ขากางเกงก็จะมีสองขาเสมอ ถ้าเราบอกว่า pant ไม่มี s เนี้ย จะกลายเป็นกางเกงขาเดียว ก็จะกลายเป็นกระโปรงอะไรค่ะ มันก็จะต้องเปลี่ยนความหมายไปเลยนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เราจะไปอย่างไวเลยนะคะมันบอกอ่ะคำนี้ข้อหนึ่ง bicycle อันนี้ใช้อะไรคะ เอกพจน์อ่ะใช้คำไหนเติมถึงจะถูก A หรือ B คะอ่า A นะคะ ไม่ต้องไปใส่ double E ให้มันนะคะ มันมี E ให้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเติมก็เติม S ได้เลยค่ะแบบฝึกหัดที่สอง church อันนี้ลงท้ายด้วย ch เพราะฉะนั้นเติมอะไรคะ เติม s หรือ es อ่า เติม es นะคะ เพราะว่าเข้าเงื่อนไขที่เงื่อนไขนะคะ อ่า อันนี้ลงท้ายด้วย dish นะคะ เพราะฉะนั้นเติม s หรือ es คะ เติม s หรือ es อ่า ก็ต้องเติม es นะคะ อ่านว่า ต่อไป fox อ่า ลงท้ายด้วย x อันนี้ก็เข้าเงื่อนไขที่สองนะคะ เติม s หรือ es คะ s หรือ es อ่า es ไป boy อันนี้มี o ก่อน y เพราะฉะนั้นอะไรคะ เปลี่ยน เปลี่ยน y เป็น i แล้วค่อยเติม es หรือว่าเติม s ได้เลย มาดูกันค่ะ อ่า เติม s ได้เลยนะคะ อันนี้ถึงจะ ต่อไป candy อันนี้เป็นพยัญชนะนำหน้า y นะคะ พยัญชนะนำหน้า y เข้าเงื่อนไขไหน teacher บอกให้ระวังอะค่ะ อันนี้ต้องเปลี่ยน y เป็น i ก่อนนะคะ แล้วค่อยเติม es shoes อันนี้ลงท้ายด้วยสระเลย สามารถเติม s ได้เลย หรือว่าต้องใส่ e ตัวหนึ่งแล้วค่อยเติม s คะ เติม s ได้นะคะ ต่อไป piano อ่า อันนี้เป็นข้อยกเว้นของ O จำได้ไหมคะ มีห้าคำที่เชอร์ยกเว้นไว้นะคะ กลับไปดูถ้าไม่แน่ใจนะคะ ถ้าจำไม่ได้กลับไปดูนะคะ อันนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ es นะคะ เพราะว่าที่ถูกคือต้องเติม s ได้เลย เพราะมันยกเว้นคำยกเว้น อันนี้ sandwich เติม ch เงื่อนไขที่สองค่ะ เติม es นะคะ ไป butterfly อันนี้เป็นพยัญชนะนำหน้า y นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เติม s หรือเติม es คะ เมื่อมันมีพยัญชนะนำหน้าต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วค่อยเติม e ต่อไปค่ะ loaf ที่แปลว่าจำนวนหลายๆ อันนะคะ loaf ก็คือ a loaf of bun a loaf of bread อย่างนี้นะคะ loaf อันนี้ f อันนี้ต้องเปลี่ยนไหมคะ ให้ทายเร็วเร็วเร็วเปลี่ยนไหม เติม s หรือเติม es ทายเร็ว มันได้รับการยกเว้นหรือเปล่า ไม่ได้รับการยกเว้นนะคะ ถ้ามาลงท้ายด้วย f ที่จะยกเว้นมีแค่คำเดียวก็คือ scarf ที่แปลว่าผ้าอ่าต่อไป tooth อ่าอันนี้เป็นเข้าเงื่อนไขไหน เข้าเงื่อนไขไขไหน เข้าเงื่อนไขที่เป็นเงื่อนไขที่สี่เอ้ยที่ห้าค่ะ เงื่อนไขที่ห้าก็คือเปลี่ยนรูปไปเลยนะคะ ก็คือเปลี่ยนจาก double O เป็น double E แล้วไม่ต้องเติม es นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ ต่อไปนะคะ fish อันนี้ปลาพันธุ์เดียวกันหมดเลยนะคะ ถ้าเกิดมันมีเอ่อปลาโลมาปลาวาฬปลาธรรมดาปลาการ์ตูนรวมกันถึงจะใช้ es นะคะ แต่อันนี้มันเป็นพันธุ์เดียวกันหมดเลย ตัวเดียวกันหมดเลยสายพันธุ์เดียวกันหมดเลย เพราะฉะนั้นที่ถูกคือต้องเป็น fish ข้างบนนะคะ ต่อไปค่ะ thief นะคะ โจร อันนี้ f เฉยๆนะคะ f เฉยๆ เมื่อมันมีโจรหลายคนต้องทำไงคะ ต้องเปลี่ยน f เป็น v แล้วก็เติม es นะคะ ถ้าเปลี่ยนเป็น v แล้วยังไงต้องเติม es นะคะ ถ้าเติม s ตัวเดียวคือผิดนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ไปดู child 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 ตัวนี้นะคะ แปลว่าเด็กๆ ถ้ามีเด็กหลายคนเติม s หรือเติมอะไรคะ อันนี้เข้าเงื่อนไขที่ห้านะคะ ก็คือคำที่เปลี่ยนรูปไปเลยนะคะ ต้องเป็น children นะคะ ต่อไป deer นะคะ deer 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 ก็คือกวางนะคะ ใช้อันไหนเอ่ย กวางหลายตัวเลย ใช้อะไร ใช้ใช้อะไรคะ โดก็กวางนะคะเนี่ย โดก็กวางนะ deer ก็กวางค่ะ แต่เดี๋ยวเชอจะบอกว่าทำไมตัวไหนถูก พวกเราว่าตัวไหนคะ อันนี้เป็นเข้าเงื่อนไขคงรูปนะคะ ก็คือไม่เปลี่ยนรูปนะคะ ก็คือเป็นได้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์นะคะ อันนี้โดตัวนี้ก็แปลว่ากวางค่ะ แต่มันแยกเพศค่ะ เป็นกวางตัวผู้นะคะ อ่าต่อไป scarf อันนี้เป็นเงื่อนไขนะคะ อันนี้จริงๆ อ๋อ ให้สังเกตนะคะ อันนี้มีข้อหนึ่งผิดนะคะ ไม่ได้ถูกทั้งสองอันนะ อ่ามาดูอันไหนถูกอันไหนผิด พวกเราว่าอันไหนถูกอันไหนผิดคะ อ่ามาเฉลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเชอจะอธิบาย อันนี้ถูกนะคะ อันนี้ผิดค่ะ คือเมื่อเราเปลี่ยน F เป็น V จะต้องใช้อะไรคะ ต้องเป็น es นะคะ ลงท้ายต้องเติมด้วย es ถ้าเปลี่ยนนะคะ ถ้าไม่เปลี่ยนสามารถเติม s ได้เลยค่ะ คำนี้เป็นคำที่ยกเว้นจำได้ไหมนะคะ แต่ถ้าเปลี่ยนใช้ v เมื่อไหร่จะต้องเติม es ถึงจะถูกนะคะ ถ้าเติม s อย่างเดียวคือผิดนะคะ ต่อไป ox ox อันนี้เป็นเงื่อนไขเปลี่ยนรูปนะคะ ก็คือเมื่อมันมีหลายตัวเราจะไม่เติม s ค่ะ เราจะเติม n ก็คือเปลี่ยนรูปเป็น ox จาก ox เป็น oxen นะคะ อย่างนี้นะคะ เป็นต้นนะคะ ต่อไป leaf ที่แปลว่าใบไม้นะคะ เมื่อมันมีหลายใบนะคะ ก็เปลี่ยน y เป็น เออเป็น f เป็น เปลี่ยนจาก f เป็น v แล้วก็เติม es นะคะ ห้ามใช้ซ้อนนะคะ อันนี้มันหลอกเรานะคะเนี่ย f ก็มา v ก็มานะคะ ผิดนะคะ ถ้าจะเติม es ใช้ v ตัวเดียวนะคะ ไม่เอา f นะคะอ่ะไปสไลด์สุดท้ายข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้าย mouse อันนี้เปลี่ยนรูปเหมือนกันนะคะ เปลี่ยนรูปก็คือหลายตัวต้องเปลี่ยนเป็น mice นะคะ ไม่เติม es นะคะ บอกไว้ก่อนนะ อ่าโอเคค่ะ อันนี้ให้พวกเราทำแบบฝึกหัดนะคะ ที่เป็น exercise ทั้งหมดลงในสมุดนะ จดสั้นๆ ไม่ต้องวาดรูปนะคะ เด็กๆ เอาละค่ะ วันนี้เรื่องการใช้คำนามเอกพจน์และพหูพจน์ก็สรุปไว้เพียงเท่านี้ ให้พวกเราไปฝึกนะคะ แล้วก็ไปจำหลักเกณฑ์ของมันไว้ มันมีเกณฑ์ มันมีหลักทั้งหมด หก อย่างที่พวกเราจะต้องฝึกสังเกตนะคะ แล้วก็ข้อสังเกตทั้งหลายที่เชอบอกนะคะ มันจะมีคำยกเว้น คำที่คงรูปเสมอ คำที่เปลี่ยนรูปไปเลย อะไรอย่างนี้นะคะ ให้พวกเราจำ เอาละค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ก็น่าจะพอแล้วเนาะ แค่นี้เดี๋ยวจะเยอะเกินไปเนาะ เพราะว่าเชอชอบให้งานเยอะ แล้วก็หวังว่าสัปดาห์ถัดไปเราจะได้เจอกันนะคะ เอ๊ะ หรือเราจะไม่ได้เจอกันเนาะ หลายคนก็จะได้เจอ หลายคนก็จะไม่ได้เจอเชอเนาะ เอาละค่ะ งั้นก็วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย